ครับอีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะพูดคุยนะก็เรื่อง การเลือกตั้งสสเนาะ หรือการเลือกตั้งทั่วไปก็ตามครับ แต่ว่าปีนี้เป็นปี ศักราช ใหม่ที่ มีการเลือกตั้งหลังจาก62เลือกตั้งมาเนาะ ตอนนี้ก็จะเป็นวันที่14พฤษภาคม66นะครับ ก็มีหน่วยเลือกตั้งในมีหลายท้องที่นะ เฉพาะในเทศบาลตำบลโนนสูงก็ประมาณ12หรือเท่าไหร่12หรือ15เนี่ยประมาณขอโทษถ้าจำผิด เคยไปนั่งอ่านอยู่นะครับ ก็บ้านเราก็มี ทั้งหมดประเทศไทยมีทั้งหมดอยู่67หรือ6-70 พรรคนะฮะพรรคการเมือง ส่วน ตัวที่ว่าตัว ผู้สมัครรับเลือกตั้งประมาณ8เนาะ แต่เห็นกลับมาเพิ่มเป็นอะไร12หรือยังไงเนี่ยนะครับ อะไรประมาณนี้ขอโทษผิดข้อมูลเพราะคือมันขึ้นลงไปเรื่อยนะอันนี้ก็ล่าสุดก็ไปเลือกตั้งผมก็เลือกตั้งครับที่ชุมชนบัวสามอะไรศาลาประชาคมนะครับ ก็เลือกตั้งเรียบร้อยดีนะครับ ก็ ที่ผ่านมาผมมองในแง่เป็นมิติทางวัฒนธรรม ทางสังคมของ ประเทศไทยนะ รวมถึงอำเภอเราด้วย นะครับก็มีการ ไปเลือกตั้งค่อนข้าง มากนะ นี่พูดตรงๆค่อนข้างมาก มากจนแบบ โอ้ น่าใจหายเอ้ไม่ใช่ดิ ใจหายมันแง่ลบ ดีใจเนาะดีใจที่พี่น้องบ้านเราเนี่ยมีการ เลือกตั้ง ที่พร้อมหน้าพร้อมตากันที่ไปเลือกค่อนข้างจะมาก นะครับ อันนี้ก็คุยผลทั้งหน่อยนะก็คือหลังจากที่มีการ รัฐประหารเนาะ แล้วก็มีการ8 ปีนี้เข้าปีที่9นะครับพี่น้องบ้านเราก็ทำยังไงจะให้ได้คนที่อยากได้จริงๆประโยคทองคืออยากได้จริงๆนะครับจะได้เหตุผลอะไรก็ตามผมไม่ล่วงลูกไม่คุยประโยคนั้นนะครับ เพียงแต่ว่าดูมิติของพี่น้องเราเนี่ยทั้งประเทศไทยระยงมาถึงอำเภอเรา อยากได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ คืออยากได้สส มาขับเคลื่อนกระบวนการ ผมพูดในแง่ประชาธิปไตย ที่ควรจะเป็น นะครับเพราะนั้นก็ตอนนี้ก็ได้ ทางประเทศไทยก็ได้มา500 คนเนาะ แต่ว่ากกต.ยังไม่รับรอง เป็นเรื่องเป็นราวนะครับเนี่ยวันนี้วันที่10 มิถุนายน66นะครับ บัญชีรายชื่อ100เนาะ ไม่ใช่สิบัญชีสสเขตเลือกตั้ง400บัญชีรายชื่อหรือปฏิริษีเนาะ100โอเคครับ บ้านเรา ก็ได้แล้วนะครับ แต่จะมีการเลือกตั้งปีนี้เป็นข้อมูลก็คือมีอยู่บัตรอยู่สองใบ ใบสี เขียวก็สีม่วง นะครับก็กาคนละอัน นะครับผลการเลือกตั้งพวกเราคงรู้เนาะ ก็ผ่านไปแล้วดีๆนะครับ บ้านเราอำเภอสูงเรา ก็เรียบร้อยนะครับไม่มีเรื่อง อะไรที่ อะไรนะ ผิดกฎหมายอะไรมาก ไม่ใช่ผิดกฎหมายสิ เป็นเรื่องที่ ข้อผิดพลาดอะไรดีกว่าบางอันกรณีที่บัตรเสียเนาะ จะด้วยเหตุผลใดก็ตามนะครับ เช่นอายุมากเนาะอาจจะกาช่องผิดอะไรเงี้ย จากเหตุกาเป็นเครื่องหมายถูกอะไรเงี้ย เข้าใจผมเนาะเพราะฉะนั้นบางทีอย่างคนอายุมากหรือคนแบบสายตา ไม่ดีใส่แว่นก็ตามตาฟ้ามัวนี่ยกตัวอย่างกรณีเคสนะครับ หรืออาจจะพลั้งเผลอไป ถูกหรืออะไรที่เป็นวงกลมอะไรเงี้ย ก็คือมีการรณรงค์ให้ มีการรณรงค์ให้เลือกตั้งอยู่เนาะ แต่อาจจะไม่ได้ ผมว่าคงไม่มีการสาธิตนะ เช่น ผู้นำชวนบอกพี่น้องมีการเลือกตั้งต้องมีกากบาทแบบนี้นะ กาเต็มหรือไม่เต็มก็ผ่าน แต่ถ้าไปวงกลมหรือว่าขีดถูกอย่างนี้ไม่ได้นะ ผมไม่มั่นใจว่ามีหรือเปล่า นะถ้าสาธิตทุกคนเอามากาโดยเฉพาะคนแก่คนเฒ่า เพราะว่าเด็กน้อยวัยรุ่นนี่เขาอ่านสื่อเข้าใจ แต่พอเด็กน้อยมัน สื่ออินเทอร์เน็ตเข้าใจถึงเพราะว่าอาจจะคนเฒ่าคนแก่อาจจะไม่ สื่อต่างๆไม่ถึงนะครับก็อาจจะ ตาฝ้าตาฟางหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ ทำให้บัตรเสียก็หมายของผมอยู่แค่นี้นะครับก็เลือกตั้งนี้ก็เป็นมิติใหม่ที่เราอยากได้ประชาธิปไตยนะครับทั้งประเทศนะครับครับ โชคดีมีตังใจครับเราดูเรื่องต่อไปครับ